ไงเกมเนี้ย
ล็อกโคเกลียดด่านนี้
หินอยู่ตรงไหนหินอยู่ตรงไหนอะ
ล็อกโคเกลียดด่านนี้เชี่ยเชี่ยเลยอ่ะ
มันเกิดตรงไหนวะ เอ้าเอามันมาเกิดตรงไหนอะไรกัน ไงมันเกิดด้านใน
กูถึงบอกไงว่ากูเกลียดด่านนี้เข้าใจยัง
หินแม่งอยู่ด้านใน
ล็อกโคเกลียดด่านนี้ กูจะบอกกูน่าจะ PVP แพ้พวกมึงพวกมึงเล่นคอมกันหมดเลยใช่ไหม
เอ อ ใช่ใช่
ไม่เราไม่ได้เล่นคอมเราเล่น
แล้ว NPC
โน้ตบุ๊ก
โอ้
กูรู้แค่ว่าโน้ตบุ๊กกับคอมอะกูสู้ไม่ได้แน่เพราะระยะแม่งโคตรไกล hitbox แม่งเฮียมากของมือถืออะ
กูตกตายโง่ไอ้เหี้ย เอาฆ่าโดยความว่างเปล่า
hitbox มือถือไม่ค่อยดีเท่าไหร่กูต้องแบบ มือกูซอยยิกยิกแน่วันเนี้ย
เอายิกจิกอะ
ถ้ากูไม่ซอยยิกยิกกูสู้ไม่ไหว
ว่าตกโง่วะ
เอมากาเวซาอาบึงกาโยยโยยโยย
กูกลัวโดนหลอยเตียงสัตว์อ่ะมันมีสีเหลืองเอาไปเอาเพชรใครอยู่สีเหลืองวะเย็ดเค
ฉันเองแหละ
X Joy กูเจอ X Joy กูต้องวิ่งหนี X Joy กูสู้เขาไม่ได้
อะไรกูตึงจัดเหรอ
พี่เขาตึงมาก
ว้าว
คนเก่งๆมึงจะ speedrun เตียงนะ
พวกนั้นคนเก่ง เก่งเหรอ
pro player เขา speedrun เตียงกันนะเว้ย
เพลเยอร์อะเนาะ
มึง ไม่คิดจะเล่นแบบ pro player speedrun เตียงเอาอะช่างแม่
เพราะกูเป็นไก่
ไม่ไม่
งอย่างอื่น
เพลเยอร์อะ
ไม่นี่เล่นกับเพื่อนไม่ได้เล่นแรง
สวัสดีใครสีเขียววะ
speedrun เตียงไง
อะไร
เอ๊ะไป
ตื่นเต้นสัตว์ ไม่ได้เล่นนานไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยเจมส์
กูจะตายอุ้ยชนะด้วย ไป
โอ้ยมึงอย่ามีกันท่าอยู่เต็ม
อยู่ไหนกันวะ
backpack ดิเจมส์มึง backpack
ไปละไปละไปละใช้ชีวิต
เน้นเก็บอุปกรณ์
เตียงกูขาดแล้วเหรอ
ตัว
มันจะมีคนคนหนึ่งใน
ยังเต็มไม่ขาด
เกมนี้มัน pay to win สัสๆเลยมึงรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยไอ้เชี่ยของเต็มตัวเลย
เออแม่งโคตรโกงอ่ะ
PVP
แม่งวิ่งมา
ไม่แต่ส่วนใหญ่เขาจะใครกูจะบอกนะใครตีเร็วมึงได้เปรียบขอแค่มึงตีรัวพอ
เหี้ยดือ ไม่สนไอ้เหี้ยของกูเต็มตัวเลยอยู่ทำอะไรอ่ะ
เปิด auto click แน่
กูไม่ได้หยิบธนูมาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเปิด auto click แน่
แล้วกู โอ้ยทางกลับบ้านกูอยู่ไหนจำทางไม่ได้
เขาจะเปิด auto click สู้เราอ่ะ
ก็อย่าเอาก็คลิกดิ
กูแพ้ auto click แน่
ตัวคิวมันหันหน้าจอไม่ได้นี่ในโทรศัพท์อ่ะ
เออใช่กูเลยสู้ auto click ไม่ได้ไง กูก็ไม่ใช้ด้วยเพราะว่ากูจะสับมือไม่ทัน
ไอ้เนี่ย
กูต้องสับบล็อกไอ้เหี้ย โอ้กูเกลียดการแจ้งเตือน จูก่อนจู
โอ้ยจูดีอยู่ทำอะไรอ่ะ
เอาเหี้ยเกือบตก
อย่า โอ้ยไม่ตีกู
สวย speedrun อ้าวเหี้ยตกชิบหายตก
ร้อยกำไรใครก่อ
อ้าวเหี้ยโตได้ของโตแม่งได้เพชรไป16 เมตรอ่ะ
เฮ้ยเกินไปนะ
เฮ็ด อะไรกูตกชั้นบรรยากาศตาย
การเตียงสุด epic
โอเพทูวินไม่นับ
เอาล่ะ จะใช้ทักษะที่กูเคยเล่นกับเอิร์ธหมอนนอนสบาย
รันไอสัตว์อู้เลือดกูอู้
แน่ต่อไปอะเดียวเล็ดแน่
รัน
เนี่ยฮิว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 ทำไมฮิวทำไม
ใส่ฮิวไง
ไอ้เหี้ย วิ่งดิ กูรันก่อนไอสัตว์แม่งกูสู้ไม่ได้เลือดกูจะหมดตัว
ใครอยู่ก็โง่
มึงเห็นกูฮิวแต่แม่งฮิวไม่เยอะนะแต่มันจะเร่ง speed มันเอาไว้หนีอย่างเดียวกูบอกเลยตัวเนี้ย
ถ้ามึงเอา
โอ้กระตุกกระตุกโอ้กระตุกกูเยี่ยมแล้วกูกระตุก กูจะตายเพราะกระตุก ชิบหายแม่งมีคนไปตุ๋ยเตียงกูแล้ว
กันเองแหละลา ก่อน
X Joy ตุ๋ยเตียงฉัน
เฮ้ยมีคนไม่คุมเตียงว่ะ
ไม่นะ X Joy X Joy แม่งตุ๋ยเตียงกูแล้ว
ไม่คุมเตียงอ่ะ
Joy PVP ไม่ X Joy
PVP เว้ย
X Joy PVP กันเถอะ
PVP ตายกูตายแล้ว
กับมึงหรอกไอ้เหี้ย
X Joy รวยยังวะ X Joy โคตรรวยอ่ะ จัดของไม่ทันกูจัดของไม่ทัน
มึงเตียงแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังใจแล้วแต่ยังไม่ตายไง
เอ้าแล้วเจมไม่ค่า
ฆ่าไม่ได้อ่ะ
ไก่
โอ้ แม่งเลยทุกคนกันเตียงหมดเลยยกเว้นกูกูเลยโดนคนแรกเลยไม่น่าเลย
มาดิ
แต่กูไม่สนเตียงเพราะว่ากูไม่รู้อ่ะกูขี้เกียจ
พี่ ไล่ตีไล่ตี มันไม่สู้อ่ะปันไม่คาทาใครอ่ะ
อ่ะกูอย่างนี้กูสู้ได้ก็บุญแล้ว
โอ้ยเหี้ยใครมันเล่นอะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยคิวมึงก็โกงเกินไอ้เหี้ยพลังแห่งการเติมของมึงอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยของนี้มันไม่ได้เป็นของเติมเป็นของที่อยู่ในเกม
น้องไม่มีของอ่ะ
โอ้โคตรเหี้ยเลย
เชื่อโม้ในหลักฐาน
เออ
เราจะไว้ชีวิตนาย
เออเหี้ยโม้
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะพลังการเติมกูมันช่วยได้แค่ตอน PVP อย่างเดียวตอนวิ่งหนีหรือที่หาอะไรมันไม่ช่วย
เรื่องเร็วดีเพจได้รีบตอบ
เอาอะ
สีเขียวคือใครวะ
สีเขียวคือปัน
ก็ซูดิว่า
ปันสิบปันโดนตุ๋ยแล้วกูมีเพื่อนแล้ว ดีใจ กูจะวิ่งไปหาปันสิบปันเพราะว่าแม่งไม่มีเตียงเหมือนกู
เชีย พวกที่แม่งแบบลองหัวกันฆ่ากูแน่เลย
<laughs> กูควรระยำเจมก่อนหรือกูควรระยำปันสิบปันก่อนดี
พยายามโตก่อนเพราะมันยังเหลือนะเว้ย แต่เตียงกูก็เหลือนี่หว่า
โตแม่งไงนี่เอ้ยไม่ดิน้องเจมดิน้องเจมแม่งขโมยเตียงกูเพราะนั้นกูจะไปหาน้องเจม
หาเกม รู้ได้ไหม
น้องเจมแม่งขโมยเตียงกู น้องเจมแม่งอย่างหนาเลยอ่ะน้องเจมแม่งกันอย่างหนาเพราะนั้นกูจะใช้เทคนิคขั้นสูงสุดที่กูไปขโมยเทคนิคคนอื่นมา
สู้ก่อนต่อสู้กับข้าวเหนียว เด็กสแปมสแปม ซอยยิกซอยยิกไม่เชี่ยตายสู้ไม่ได้ อ๋อ ไม่นะ คือ
ขุดเตียงมัน ขุดเตียง
อย่าคนเตียง ออกไป ออกไป
อุ้ยเลือดเหลืออีกนิดเดียวเอง
จากบ้านกู
อุ้ยระยะแม่งโคตรไกล
โต้ช่วยกูหน่อยโต้
บายบาย
โต้ช่วยกู
ขุดเตียงแม่งดิ สวย
เฮ้ย
ไม่
ไอ้มันฆ่ากู
ยิงธนูไม่โดนเลยโคตรกากเลยกู
ไอ้พวก
หนีแล้วหนีแล้ว
แม่งยิงธนูไม่โดนเลยกู โอ้กูไม่ได้ซ้อมมา
มึงอย่ารังแกผู้เล่นใหม่นะ
ปานขออยู่บ้านหน่อย
อย่ารังแกผู้เล่น
เฮ้ยมันได้เหรอวะ
ได้
มึงเหลี่ยมกูอะดิ
โอ้ยไอ้สัตว์กูตกตายเรียบร้อย
เฮ้ยไม่
มึง
เอาสวยได้ตัวหนึ่ง
มึงเล่นที่อะไรเนี่ยเจ๊
อ่ะเราจะเชียร์นายปัน
เราเชียร์นายปัน ใครเป็นคนตุ๋ยเตียงปันวะ
เองแหละ
เกม
อ่ะเนี่ย เจมคนจังไรตุ๋ยเตียงทุกคนในเฮีย
กูค้างยา เฮ้ยกูค้างอยู่เนี่ยกูค้าง
ปันหนีของมันเต็ม อ๋อ
โอ้ยมึงบูลลี่คนค้างเหรอ
เกมบอกใช่
อ่าเอ้ย
อ้าว
กูเล่นเห็นคนขี้ขลาดกูเล่นเห็นคน
ไอ้เหี้ยปันตกตาย
ทำไมเทคนิคการกันเตียงของปันแม่งหลอกกูได้กูหาเตียงแม่งไม่เจอจริงไอ้สัส
เพราะกูขุดไปแล้วไง
เอาคิดการกันเตียงของปันทำไมมันได้ผลวะ
กูไม่มีเตียง
ปกติมันไม่ได้ผลนะเว้ยเอาเฮียได้ผลเฉย
กูไม่มีเตียง
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันได้ผล
โอ้ย
ไอ้ปัน ไอ้สัตว์มึงกล้าหลอก pro player เหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยเราโคไปตีเตียงมันมันเหลือคนเดียวไปตีเตียงมัน
ไอ้ชิบหายกูดูโง่ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมเตียงแม่งหาไม่เจอกันเตียงของปัน ไอ้เวรเนี่ยไม่มีใครบอกกูเลย
เมื่อกี้คอมกูค้างแม่งก็ยังจะฆ่ากูอีกไอ้ห่า
โอ้ กูไม่ได้ฆ่ากูเดินตก
เอ้ยเราโคไปตีเตียงมัน
มึงจะฆ่ากูอ่ะ
เหลี่ยมเกมมิ่งไอ้สัส
ไปตีเตียงมัน
ไอ้มันเหลี่ยมเกมมิ่งไอ้เหี้ย
แล้วโคหาทางไม่เจอ
ไปทางนั้นแหละทางนั้นแหละไอ้บ้านฟ้าๆนั่นน่ะ ระเบิดระเบิดมาเลยระเบิดลงหัวมัน
อย่ามายุ่งกับกูไอ้พวกเหี้ย
เฮ้ยมันจะมามันจะมาผักมันตกผักมันตกผักมันตก
เอ้ยไม่ต้องผลักต่อบล็อกไปเลย
ตีมันให้ตกดิเออ ตอนเนี้ยมึงรีบใส่มันเลยมึงรีบใส่มันตอนเนี้ยเป็นโอกาสเดียวมึงต้องเออมึงต้องต่อบล็อกไปผลักให้มันตก
เออต่อบล็อกไปเลย เออต่อบล็อกไปเลย
เออเออมันจะมาแล้วมึงเร็ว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 ต้องทำผักให้มันตกมันคือวิธีทางเดียว มันแอคอยู่มันแอคอยู่อย่าเพิ่งไป
ไปเลย
แล้วมึงทำบันไดให้ตัวเองขึ้นได้ก่อนจะได้ขึ้นได้อย่างรวดเร็วตอนที่มันบุกมา
เอ้ยไปเลยนะมันมาหลบแล้วนะมันหลบซ่อนแล้วน่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงต้องผลักให้มัน ตกนี่คือโอกาสเดียวโอ้ไม่ทันแล้วโต้ลาก่อน
ไม่เอาระเบิดจีเอาระเบิดจีมัน
คือเอาไปให้มันเอง
จบแล้วโต้กู
เอาเออโต๊ะมึงควรจะเข้าหาบ้านเดี๋ยวไม่งั้นเตียงมึงแตกนะ
ไม่ใช่ที่ว่า
แต่
โต๊ะมึงไม่ควรหลบ
อะไร
ไม่ได้สักหน่อย
ตรงนั้น
เอาไอ้นั้นอ่ะ
อ่ะโต้ทำอะไรวะ
เออ
ตอนแรกทำไม่ได้ คิด อาจจะเป็นที่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดเตียงมันระเบิดเตียงมัน
ตอนแรกมันกดไม่ไปเลยเครื่องมันค้างอยู่อย่างนั้นมันกดไม่ไปแล้วก็เบื่อแล้วนะ
ระเบิดเตียงมัน ระเบิดเตียงมัน
โอ๊ย โอ๊ยทำเราก็พัก
เย่
อุ้ยใส่มาเลยมันอยู่ในราคา
โอ๊ยมาทำใหม่
รับชัยชนะเลย
เบื่อ
ประหารชีวิต
พอเอาไปให้
เออฆ่ามันอย่างทรมานดิโอ้
เย่
เที่ยนะโอ๊ก็ลองกดดูใหม่ติดพอดีเลย
รอบนี้ลุมตีในคิวเลยอย่าให้มันรอด
ไอ้เหี้ย
ใช่ลุงตีได้คิว
การเติมอ่ะมึงดูกูหน่อยดูดิกูยอมกูยอมกูยอม
เออมันเก่งฆ่ามัน
แล้วใช่ไหม
กูจะโดนเพ่งเล็งเหรอ
ใช่
เออ เออตอนที่มีดาบไม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ย